กำสวนมันความเพียรพระปิตายอดสิทธทีลาเฟบุกบุญปทวดเฟบุกึงเมื่อพพีู่หนึครั้งที่เจดสิบแปดวันที่ยี่มกราคมสองห้าพีนึ่งวันนี้เป็นครั้งที่78บวันที่2ีมกราคมสองห้าเกข้าพเจ้าในบุญนำบุตรีวงเขาเปนอัวจาศสัทยาพมะธรบาพระพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาและเป็นอาตริยะบูชาเดชองค์พรปฏิองค์ประคับปตรเิดเจ้าอลค์ปูสมลุนองปูศิลาอลปูบันเดศ ตลอดท่านทุกเมตครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสัตยาข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระนรตะไตรคคุณรูบาอาจารย์เทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบรรดาให้เทพเจ้าเป็นสักขิควรแก่การสวดสัตยาเมืองต่อไปบทที่หนึ่งบทสวดจุมุนเทวดา สมัญตาจักรวาลสุอัตตาขจัตุเทวตาสัทธมังมุนีราชศาสนาตุสุขโมกตังสเกกามีจดุเปคิริสีขระตเตจตารเขวิมานีเทเประเตจขามีตารุนนะคาเนเขวตุนิเขตติปุมาจันตุเทวาฉลทรวิสเมยจักขะกัทพนาคาติตันตาสันตเกยังมุนีวรรวาตังสัตบูมชนันตุธรรมมัสนาการโออายมัทตาธรรมมัสนาการโออายมัทตาธรรมมัสนาการโออายมัทตาบทที่สองบทสวนธรรมสการสิจักถา นโมตัสสะพุทธาโตหะโตสมาลพุทธิสารนโมตัสสะพุทธาโตหะโตสมาลพุทธิสารนโมตัสสะพุทธาโตหะโตสมาลพุทธิสารบทที่สามบทสวดสัจจะกิริยาคาถานตถมีสระนางดังพุทธมีสระนางวรังเอเตนะสัจเจะวชนะสุติีมีหุนตุสุสะนตถมีสระนงดังธรรมมีสระนางวรังเอเตนะสัจเจะวชนะสุติีมีหุนตุสุสะนตถมีสระนางดังสังทุมีสระนางวรังเอเตนะสัจเจะวชนะสุติีมีหุนตุสุสะบทที่สี่บทสวดมหากรุญโกนาโถติยติคาถา mahakro ni kwa natong hataya sa papare nang punen tawa pare mi pa sa pa pato pato sa pote mo tamang e te na sa cha bache na mahon to su pote tawa mahakro ni kwa natong hitaya sa papare nang punen tawa pare mi sa pa pato sa pote mo เอวามีสตงอการมียงระกว้าสุเกศูหะรตกัเุจรเนมัตาปิกุสุเกนะสติปิฏติิปุิสหิวรันติหิทัสหิเจลูาตุเทวตาเยปุเนเตาติปตังนยะที่กุกัจจะโกจตุนังสุตปวสกายนังเทวนาจะทรงที่ยังขระกวสุเกสุวิหารติกัเรุจริงมาเนมัตาปิกุสุเกนะสติปิฏติิปุถุสิสหิวรันติหิทัสหิเจลตุหิเทวตาเยป ตสันพี่กงตัดยานุนัปะนี่ตนุปสังมเี่ยอุปสังมตวะกตโตสันติกปิกะาปเจมติอตคโตาเทวตาสยีตพีนามาพลวปุริโสมิตังบาปะหังะรย์าริตว่าพังสียเอวามีวาสุทวัสเสุเวุอัตราหิตาวตโตปุรโตปะรังสตคตาเทวตาปัะวตังอภิวเทเทวะเอกมันตังทัสุเอกมัังทิตาคุยเอกาเทวตาพักวโตสันติกีอิมังอัต apa rasi tak sangat ia tak kau perasa betapa kau tahu sendiri kebawa semata hang suci tak atau no cukup makan susah rati wanita ni hang hitawa intinya ni ada sangat seperti seperti kata kau perasa betapa kau tahu sendiri ke iman kata pasti yang orang jalan ti Sudah bimala cukup mesan sah susu nak

सिलो का मुद्दा सामी ये तापु मासे तासी ताजी ऐसी ताकि लिखा पना बहिन तासी माही तापु तुसे हम बल्ली ना लो सुत सेला वो था, था तो में तो लगाया

เยบุหังติสัมมิคราหีนุบุปโสสตาสหสาวิทาภุมมากัะพิรุทธว่าอิทิมโตชติมันโวนัวันโตเจะติโนมธมนาพิกมุลพนังีมติมันังจจสหัสสาห้มีวตาระขานันตวันโนทิมโตติมันโธวนัวันโตเจชติโนมาธมนาพิกมุลพิกนังศติมันังสตาคิลาติสหัสสาวะขายุันตะุททิมโตติมันโวนัวันโตเติโนมามนาพิกมุลพินังศิมติมันัง่ิเจเตโสรสัตสาสังยะขันังปิรูปสัตวัน ที <before> ิมโตสิมันทวนาบันโตเจ้าทศนุมหาบราพิกรมุนพนังส้นติมณังเวสามาจะสุดตายเวสามิตาปัจจสตายะัขาดันตะวันโหนที่มันโตสิมันทวนาบันโตเจ้าทศนุมหาบราพิกรมุนพนังส้นติมณังคุมพิโรราชาไคโกเวปุริสันนิเวชนังพินโยนังสตาจารสังยักขันั์นงปุรุสาติคุมพิโรราชาไคโกสุภัสเส้นติมณังปุริมัตจิตทางราชาทัตตะโคปาษาติดขันธนังทปติมาราชา เศรษฐีโจู้ิติดตสาบผ้าวมามาพลายที่มันโตสิมโวนาวันโตยรโนมามนาพิกมกนลสิงที่กังกินัตตทชาราชาเป็หแตปษาติกุมพนังตุปฏิมหาราชาและโจูติปิดตสาบผาโบวมามาพลายที่มันโตสิมโนนาวันโตยรโนมามนาพิกมผพกนังสิงที่กำัง ปชิมัตตเสังราชาวิรูปโคมุสาตินาค năng เทปติมาราชาเจสโสปุติปัสสาภาโวอินท่านนำมาพลายที่มันโตสิมโทนับันโตเจสิโนมัทมานาจิกมุ่งเป็นนางสิมตุนังอุตรัตเจสังราชาคุเวโรตับสาติเนาค năng เทปติมาราชาเจสโสปุติปัสสาภาโวอินท่านนำมาพลายที่มันโตสิมโทนับันโตเจสิโนมัทมานาจิกมุ่งเป็นนางสิมตุนังปุริมาเจสังทัตตะโกตะกินีนะไวรู โกบชีวินาุโโกเโรักษาันตเตมหาราชาสมนตรจะตัวจรกษาทันท่ละมานาอันทสุวณีกับปีลวัทพีเตงมาาวินตาอากูวัจนิกามายายกตนุเวตนทุเิภูจาิภูโตสาจันทานก็มัสโถจากินุมันทุมันทุจนาทอุมโดจะเทวสูโตจะมาติลิติดันกันตพนโรราชาชนสะอากูปเิสะพเวะติมปุโรสีวัสเตันดยชราชนโกัตปาสารชพิโมรรมนาพิกมุนพะนางเสียนั a takuna sifana ka bai tsala su hatta cika kan fara tasira akuwa jika su zuɗuɗiyar munatar da a ko sauɓa na karace saharar tattata 172 cikin mai ta

อาภูจะเทวาปทุีจะเตโชวายโยตถาคมงรุณาวรณาเทวาสูมูจัดดสสธาเมตตากรุณาจิกาอาคูเทวายาสิโนทัสเตีทัสสาตยาสปีนะตะวันโนทิมันโตสินุทวนาปันโตจะสิโนมาทมนาพิคมุขพลังสิมุทวนังเมตูจะเทวาสหลีจะอาสมาจทุวียมัตสุสิบุริสาเทวาจันทามาคูบริกิตาสุริยสุบุริสาเทวาสุริยามาคูบริกิตานณขัตตานิคูณขัตตวอาคูมัทวะอลากรวาสุนังมัสโวเศโทโสปะคปรินโททัสเตีทัสสาตยาสปีนะตะวโน

สมานามหาสมานามนุษย์สามนุษย์สุติมากิจธาปตุสิกาอคูอคูมโนปตุสิกาทาอคูระโยติวะยีจัลุติวัสโนปารคามาปะรคาอคูเทวายัสสิโนทัศเตเตทัศตากะยาสเพนะนตวันนุที่มันโตติมันโทวนาวัโต เ้สินมทธรมนาพิกมุมขนัสิมินังสุกากลุมหารุณาอาคูเวนาสาธะโอทาะกายปมโมคอาคูเทววจาาสตามัตตาหะรักามิจาจเจ้สัินท่านได้ยังอัคับจนนโยติสาพุสติัสเสตทัสกายาสเปนนัโนที่มันโต่มันทวนะบันโตเ้สิโนมธรนาพิกมุมนิมตนังเมิยาุสายามากัตะกาจเจ้สัินุสมพิตกาลามัสชาโชตินะมารจัสวานิมารนตโนอาคูโอทาูปริมิตาทัสเสติทัสการยาสเปนน Siri Nirmadan, Sthiti वंशा कर्ण था मित्र ये था कर्ण था पता था राखी ना प्रथम से बहुत समान था पर वारे था माँ वो मुझे कितना रंग इतिहास था महाशनों का ना इसलिए ना किसी पानी ना तेरा महत्व से रंग का तबादला बांध जाता होगा उस कोमी को थोड़ा ना तो उस बीच को तथा सो पिता वती संग तो जब उसे वो भी कितवार चुक मन तेज स्थास अभी के जने